สีสวยนะครับ เป็นงานช่อนงานชะโดนะครับ งานกระสูบนะครับ ปลากายปลากดนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ กัดหมดนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ มาดูกระดี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ตีกระสูบตีช่อนนะครับ ตีชะโดนะครับ ปลา ล่าเนื้อใต้น้ำทุกชนิดนะครับ ปลากดก็กัดนะ กระดี่ปลาเนื้ออ่อนก็กัดนะครับปลากายก็กัด ช่อนกระสูบชะโดนะครับ กัดนะครับ กระดี่นะครับ อันนี้ที่ผมสั่งมานะครับเป็น ของ ค่าย USA นะครับ ก็คือกระดี่กัดมันนะครับ กระดี่กัดมันนะครับ ราคา 40 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ผมเห็น รูปทรงมันแปลกดีนะ มันสวยมากเลยนะ เห็นไหม ขนาด 4 เซนนะครับ 10 กรัมนะครับ ก็เบ็ดเป็นเบ็ด 3 ทางทรง กรงเล็บเหยี่ยวนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เป็นกรงเล็บเหยี่ยวนะครับ เบ็ดเบอร์ 6 นะครับ เป็นแบบ กระดี่นะครับ ก็ตีไม่ยากนะครับ ก็มามันก็มี action นะครับ ตีง่ายนะครับ ตีใต้น้ำนะครับ กระดี่เห็นไหม รูปทรงสีนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกร้าไว้ให้นะครับ เป็นกระดี่กัดมันนะครับของค่าย USA นะครับ ราคา 40 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สีสวยนะครับ เป็นงานช่อนงานชะโดนะครับ งานกระสูบนะครับ ปลากายปลากดนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ กัดหมดนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ก็จะมีร่องนะครับ ใส่กิ๊บนะครับ จะเป็น รูใส่กิ๊บนะครับ รูแรกกับรูหลังนะครับ มันจะเป็น ขนาดนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกที่มันดำลงไปนะครับเราก็จะสายนะครับ สายแรงสายน้อยนะครับ ขึ้นอยู่2รูนี้นะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับ ผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ผลงานเจ้ากระดี่กัดมันให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ